สวัสดีครับ ก็วันนี้เรามาดูผักกันเนาะ ผักปลอดสารพิษนะครับ ปลูกไร้ดินนะครับ ก็จะได้เวลากินละอีกไม่นานนี้ เดี๋ยวเราจะพาไปซื้อ hamburger กันเนาะ ก็ก่อนจะชมคลิปนี้กันนะ ก็ โปรดติดตามช่องนายศจัดให้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปอีกเยอะแยะ นับไม่ถ้วนนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปผักนะครับผม ดูนะครับการตรงผัก ปลูกไร้ดินนะครับ โดยการดูดน้ำผ่านท่อนะครับ ผ่านท่อบน ดูดน้ำผ่านท่อบน ถ้าน้ำน้ำมันเยอะเกินก็คือปล่อยทิ้งลงในถังเหมือนเดิม แต่ถ้าได้น้ำปริมาณที่ต้องการปุ๊บก็คือปล่อยเข้าในท่อนี้ น้ำในท่อนี้จะค่อยๆไหลเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ จะไม่มีหยุดนิ่งในนี้จะไม่มีค้างนะครับ นี่ครับจะไหลตามท่อไปเรื่อยๆนะครับ อ่าเนาะ โอเคเดี๋ยว เราไม่รอช้ากันเลย เดี๋ยวเราจะไปซื้อ hamburger กินผักกันดีกว่า ผักปลอดสารพิษ ใครๆก็อยากกิน โอเคครับผมไปกันเลย
กินอันไหน ไก่ กุ้ง หมู หมูชีส คราวที่แล้วอันนี้ไม่ใช่เหรอ
เปลี่ยนบ้างดิโอ้ซีพีโอ้เซเว่น
เข้าใจเอามาขายจัง
มันเล็กจัง
มันอยู่ในกล่อง มินิเบอร์เกอร์
วันนี้เราจะมาเลือกกินอันนี้กันนะครับ
เผ็ดซีด
หลังจากที่ไปซื้อ hamburger ที่เซเว่นมาเมื่อกี้นี้ เราก็จะมาดูผักกันเนาะมา ผักบอกว่าพร้อมแล้วนะครับ เป็นผักที่พี่ปลูกนะครับ ก็อันนี้พี่ปลูกน้องกินนะครับ จากคลิปเดิมคราวที่แล้ว ต้นมันเล็กไปหน่อยคราวนี้พี่จัดเป็นต้นใหญ่ให้ ก็เดี๋ยวนี้เราจะมากิน hamburger กันกับผักสดๆปลอดสารพิษกัน โอเคงั้นเรามาเริ่มกันเลย
ซื้อมาจากไหนคะเนี่ย
อ่าซื้อมาจากเซเว่นนะครับ เซเว่นเซเว่นนะครับ อย่าลืมนะครับผมสปอนเซอร์นะครับ ขาดแคลนสปอนเซอร์ครับผมช่วงนี้ ทำคลิปมานับร้อยครับ ไม่มีสปอนเซอร์ครับ มีเต็มร้อย อ่า ขอบคุณ ซี พี นะครับผมที่ให้ hamburger มาจากเซเว่นและจ่ายตังเองขอบคุณมากๆครับผม อ่าหมู super spicy นะครับเผ็ดร้อนถูกใจต้อง ซี พี นะครับโอเคกันเนาะแล้วก็จะมาเจอกับผักสไปเซอร์ มาไม่เสียเวลา อ่าเดี๋ยวขอโต๊ะหน่อยครับผมขอโต๊ะหน่อยเนาะ อ่าจัดวางโต๊ะแล้วนะครับแฮมเบอร์เกอร์วางวางเบาๆนะครับ แล้วเราก็เด็ดผัก อืม ผักไหนเนาะ ผักไหนเนาะผักไหนผักไหนเนาะ ผักไหนดีวะ เอานี่แล้วกันต้นท้ายสุด
นะกินสดจากไร่นะ
อ่าสดจากไร่ ทำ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 โอ้ยติดรากติดโอ้โหดูรากโอ้โหรากขาด
โหรากยาวมากเลยอ่ะ
โอ้ปักกี้รากของนี่มาถึงนี่เลยเนี่ย
เอายัดมันลงไปรากนั้นน่ะ
ลงไปแล้ว
เอามันลงไป
โอ้โห ดูครับ ความงาม กับรากโอ้โห ปลูกด้วยน้ำ
รากงามกว่าใบอีกเนาะ
ปลูกด้วยน้ำสุดๆครับงานนี้ เฮ้ยไม่เอาแล้วตอนนี้มันต้นเล็ก
จะใส่ลงรูได้ไหม
ไม่ได้แล้ว มาปะ
กินกันเลย
อย่างแรกนะครับ ยังไม่ล้างผักเลย
เออเอาไปล้างก่อน
ผักปลอดสารพิษ แต่เราต้องล้างผักเพราะต้องทำความสะอาดผัก
มีฝุ่นมีละอองติด กินให้หมดทั้งต้นเลย
ผักฟรีครับผมตกเม็ดหนึ่งไม่
โอ้อันนี้อันนี้เหี่ยวเริ่มเหลืองแล้ว
ตกเพชรเม็ดละไม่กี่สตางค์นะครับ
ยอดด้วยดิยอดเนี่ย เออ
มาเราไปล้างผักกัน
กินรากด้วย
รากไม่กิน วิธีล้างผักนะครับ ตักน้ำตักน้ำ ล้างผัก
ถ้าไม่ใส่กระมังล่ะ อยู่ข้างบนน่ะ
เราก็สั่นนะครับสั่นใช้ระบบสั่นล้างขี้ฟงขี้ฝุ่นนะครับ ขยำขยำขยำลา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 อ่ะ โอเคผักเราปลอดสารพิษชัวร์ลุยกันเลย อ่าสนับสนุนโดยอู่ช่างปานหน้าพระรามนะครับ ผักวนผักวน อ่าตอนนี้เราก็ได้ผักสดๆมาแล้ว สะเด็ดน้ำ ผมเป็นคนชอบกินผักนะครับผมก็ให้พี่ปลูกผักขายแม่งเลยครับ เผ็ดซีดถูกใจ เผ็ดซีด แล้วก็แบะแฮมเบอร์เกอร์นะครับเอ้ยแฮมเบอร์เกอร์โหดูดิครับ
โอ้โหใหญ่กว่าแฮมเบอร์เกอร์อีกอะ
นี่ครับวิธีการวันนี้เราจะมาตกแต่งแฮมเบอร์เกอร์
เนื่องจากที่เซเว่นไม่มี
ผักให้
ไม่มีผักให้เราก็ปลูกกินเองก็ได้
แต่ก่อนมีผักให้ครับ
ใส่แฮมเบอร์เกอร์ก่อนดี
จะได้กินก่อน ผักกรอบ มาก สดๆนะครับ เอ้ยหมูใส่ยังวะอ๋อหมูใส่แล้ว อ่ะแล้วซอสกูลืมใส่ เรียกผักกินซอสลืมใส่ซอส มา มือเปียกครับผมเดี๋ยวใส่ซอสก่อนลืมเด้งผักยังดีเลย spicy นะครับซี่ไม่พอครับนี่แล้วเพิ่ม spicy เข้าไปอีก ความเผ็ดซีด
นี่กินผักหรือกินแฮมเบอร์เกอร์คะเนี่ย
กินผักเบอร์เกอร์ครับ แฮมเบอร์เกอร์จาก ซี พี นะครับ จากเมื่อต้นคลิปลองรีวิวเออลองดูจากต้นครับ
โอ้โห ยังงับเข้าไหม ใหญ่กว่าเยอะเลย
แฮมเบอร์เกอร์ แฮมเบอร์เกอร์ คูณ
รสรสอะไรครับ
แฮมเบอร์เกอร์คูณผักสองเท่า จากในซองนะครับไม่มีผัก ของจริง เต็มเต็มเต็มปากเต็มคำ
ผักจากไหนครับ
ผักจากด้านหลังครับผมสวนพี่นะครับผม ก็สนใจติดต่อได้นะครับผมไม่ว่าจะสามสูตรหรืออะไรการปลูกการดูแลการรักษานะครับ มีประสบการณ์กว่าหนึ่งปี โอเคนะครับก็ขอบคุณนะครับ ซี พี หมูซูเปอร์ spicy เผ็ดจี๊ด โอเคเรามาดูกันว่ามันอร่อยแค่ไหน ดูดูหาหาหมูเจอไหม กดหนึ่งหาหมูเจอกดสองหาหมูไม่เจอนะครับ
นี่กินขนมปังกับผักหรือไงครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวหามุมผักเข้าเราก่อน กำลังวิกผักมุมนี้นะครับ แล้วเราก็ขยายกามครับวันนี้เรามาดูสารคดีขยายกาม โอ้ปวดฟัน พร้อมแล้วนะครับ อ่ะ อือหือ อืม เผ็ดใช้ได้ ผักเต็มปากเต็มคำ
สดไหมครับ สดไหม
สดสด
อืม
ตอนนี้ใครอยากกินก็แนะนำไปเซเว่นนะครับ
ผักมาที่นี่ครับ
ผักมาที่นี่ผัก
กินไหมครับ กินรากด้วย
อืม
โอ้รากอย่างยาวเลยอ่ะ <laughs> เป็นฟุตเลยอะรากอะ
ผักมีความมีความกรอบหวานมากครับผัก สดสดจริงๆอันนี้ปลูกมาได้ประมาณกี่วันนะครับเนี่ย ประมาณสี่สิบวัน
นั่นแหละ
ประมาณโดยสี่สิบวันนะครับ ผักโตขนาดนี้แล้วก็กินแล้วไม่มี ไม่มีสารพิษติดเลย
ขยายกรามยังคะ
อืม อืม
โอ้ ใส่สักกว้างเชียร์
อร่อยมากครับ อร่อยมาก สวัสดีครับ ผมก็นายยศจัดให้ก็วันนี้ ให้ดู hamburger ให้ดูผัก ปลูกเองกินเองครับผม อร่อยชัวร์ครับผมก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม จากช่องนายยศจัดให้ฝากกดครับไอ้ฝากกด subscribe ด้านล่างด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ น้ำหล่นน้ำหล่นเพื่อเป็นกำลังใจในการทำผักชิ้นต่อไปนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าทำผักอะไรกดไลค์เลย แล้วกดติดตามเราได้ดูกันแน่ๆ โอเคครับผม บ๊ายบาย